สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกครั้งนะครับกับเพจพัทลุงพาชิมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูประเพณีลากพระของชาวพัทลุงกันเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูตั้งแต่ ลากเรือออกมาจากวัดบางแก้วพดุงธรรมเลยแล้วกันครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาจบที่หน้าสถานีรถไฟบางแก้วเนาะโอเคครับเพื่อนๆไปชมกันครับ มากครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาดู การลากเรือพระนะครับของวัดบางแก้วพดุงธรรมวัดแถวบ้านผมเอง กำลังสนุกกันเลย ตอนนี้จะยากหน่อยครับต้องลากขึ้นสะพาน อยู่บนไหนนี่ อ๋อในบ้านสองนี่นักไหม นักอะไร ออกกำลังกายนะป้าเว้ยจ้ะ
ลากเต็มที่
อ๋อ มือแดงมันเลยก็เลยมือ ต้อง ดูแลเด็กๆด้วยนะครับก็อันตรายระดับหนึ่งอยู่เนาะ แว่นตอมหน้าเรือฟ้า <laughs> นี่จะต้องมีลีดไว้หนึ่งคนเนาะให้สัญญาณทุกคนจะได้ลากไปพร้อมๆกันเนาะมือกองก็สร้างความฮึกเหิม ไอ้ยาไปยังเบานี้ อ๋อตื้อตื้อ ตื้อคอกนะ โอ้แม่ ได้ตำนาน ชาวบ้านละแวกข้างๆก็เริ่มได้ยินเสียงโพนเด็กๆก็วิ่งมาช่วยกันลาก ตอนนี้เรือเริ่มโฟลว์แล้วเนาะเพราะว่าคนเยอะขึ้นเรื่อยๆ อ่าตรงนี้ตรง ข้ามสี่แยกไฟแดงอาจจะต้องทำเวลาหน่อยนะครับอ่าแต่ว่าก็ไม่เป็นไรชาวบ้านก็หยุดรถไว้ให้มา บริเวณสี่แยกไฟแดงนะครับ เอาเร่งหน่อยเร่งหน่อย แว่นตบแว่นตบ ฟังโน่ฟังโน่ ฟังบาดอยู่ฟังโน่ นี่ ตรงไปนู้น อันนี้เดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวไปทางนี้ครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะต้องเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อนๆแต่ว่าจะต้องให้ชาวบ้านดึงเรือไปฝั่งนู้นก่อนพอเรืออยู่ตรงกลางเราก็ หักลำไปฝั่งซ้ายอ๋อนู้นเป็นอีกวัดหนึ่ง นี่ครับ ตรงช่วงเลี้ยว ต้องให้สัญญาณกันนะค่อนข้างอันตรายเหมือนกันเนี่ย โอ้ เอา เอาระวังระวังระวัง เลี้ยวโอเคได้แล้วหักเลี้ยว โอ้ยระวังระวังระวังโอ้ยอันตรายนะ อ่าต้องมีคนดึงหัวเรือไว้ อ่ะ นี่เรือของอีกวัดครับเพื่อนๆ แล้วก็ชาวบ้านที่เขาลากเรือฝั่งนู้นก็มาช่วยลากเรือของอีกวัดหนึ่งเออน่ารักดี
แล้ว เราต้องมีโชว์ไปยังพี่น้องชาวบางแก้วพี่น้องชาวเก้าเทียมทุกๆสถานที่ นะครับ
อ่าอันนี้มีการประชันกองกันเล็กน้อยครับ อ๋อของบางแก้วเสียงจะออกทุ้มลึกนะครับส่วนฝั่งนี้จะแบบออก แหลมหวาน ดูเดือดมากดูเดือดมาก อ้าวนี่ มีวัดที่สามครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่าวัดอะไร เออ อาน้องสวัสดีครับนี่วัดอะไรนี่ วัดอะไรนี่ โกยานั่งโอเคมาแล้วมาโอ้ยคึกคืนมากนะครับบางแก้วปีนี้สนุกเลย โอ้โทษครับ อ่าไปดูไปดูโอ้วัดนี้คนเยอะคนเยอะ นี่ วัดที่สามคนเยอะมาก ว้า โอ้ยตกตาลุงบอก นี่บริเวณ อ่าหลังสถานีรถไฟนะครับตรงบริเวณที่เรือพระมาจอดก็จะมีตลาดเล็กๆนะครับเอ่อระหว่างรออีก สี่ห้าลำผมพามาเดินเล่นแถวนี้ก่อน อืมซูชิ <laughs> โอ้ ไก่ย่างผมคงไม่ได้ชิมอะไรเนาะผมพามาเดินดูเล่นๆว่ามีอะไรขายบ้างอ๋อนี่เป็นพวกแบบประเภทยำ อืมน่ากิน หัวคอกปลาน้ำผึ้ง ก็ตายนี้นะครับ ตัวต้มแล้วก็ตัวล้างใส่กอกอีสานเหรอปะเอาเลย
อีสานใส่
อ๋อนี่นะครับ
เอาเลยค่ะได้เลยค่ะ
<laughs> มามามาคั่วไปเลยก็ได้
นี่ไปกะมันก็ได้
ได้ได้
นะ
เอามาแต่ไหนนี่ปะนี่
เออเตี้ยวตะมูดมังเตี้ยวนารามัง
อ๋อเขาโปลกกันนะติตะมด
ค่ะมีค่ะแต่ว่าหน่อย
มีอยู่ใช่ไหม อืม
บ้าน
นี่ยายกินเลย อะไรเลย ยายกิน
ไม่รู้กินออกไหม ไม่ไม่
<laughs> ยายกินกล้องแซ่บนู่นนะ อืมมันเชื่อมกล้วยปิ้ง มันปิ้ง นี่ลูกชิ้น นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูนี่เป็นขนมโบราณนะครับ อืมจะบีบแป้งใส่ก่อนแล้วก็ใส่ไส้ ฟ้าบ มีสังยาสังยาไข่มันเนี่ย
มีใบเตยกัน
อ่า ชุดเหรอครับก็
ค่ะชุดละยี่สิบบาท
ก็คือว่าได้ แปดชิ้นนี้เลยเหรอ
ค่ะยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทแปดชิ้นนะครับคุ้มมากๆแปดอ๋อเออใช่ผมเคยได้ยินว่านมแปดห้อง
บางคนก็เรียกว่าแปดห้อง ใช่ใช่น้องแปด
ก็คือว่านมแปดชิ้นเนี่ยนะ
จ้าจ้า
มีชื่อเรียกหลายชื่อมากนะครับบางคนเรียก ขนมกล่องไม้ขีดขนมรถไฟขนมแปดห้องขนมห้องแล้วแต่จะเรียก แล้วแต่ท้องที่ไหนจะเรียกอะไรนะครับ อร่อยนมบาเล่
ค่ะแต่ว่ายังไม่ทั้งแตก
อ๋อ
ชื่อเดิมเดิมคือนมบาเล่ขนมบาเล่
บาเล่เป็นเป็นนมของชาวอิสลามเลยนะอ๋อ
จ้าจ้าของมาเล่
อ๋อของมาเลเซีย
บาเล่แปลว่ากลับ
อ๋อบาเล่แปลว่ากลับด้านสกอตเปลือบาเล่
แปลว่ากลับ บาเล่
บอใบไม้
บอใบไม้สระอาดึงสระเอะรอเรือ
สระอา สระเลรอเรือบาเล่โอเคแต่ถ้ามาบ้านเราก็เรียกว่าหนมตังแตก เออแต่ที่จริงคือบาเล่หมายถึงว่าการกลับด้าน อันนี้ก็พวกน้ำตาลเหลวน้ำตาลพึ่งแว่นอะไรประมาณนั้น อืมกุ้งทอดใบเล็บคุด อันนี้ของชอบผมเลยนะ <laughs> แต่เดี๋ยวกินไปถ่ายไปมันจะถ่ายยากอ่ะเพื่อนๆเนาะอือหือ ไข่ปลาหมึก ปลาหมึกนะ โอ้โห ขนมดอกโดน มันมีอีกชื่อเรียกไหมหรือว่าเขาเรียกแค่ดอกโดน
มันมันก็เรียกกันแบบนี้เลย
อ๋อครับ
มันเป็นนุ่มโบราณตะกี้กัน
ครับ อืมเป็นแป้งผสมกับไข่ถึงกับน้ำตาลแบบนี้ใช่ไหม
น้ำตาลแป้งมันไล่ไล่ที่กันไล่เรื่อง
อืมไล่เหลือง
ร้อยร้อยก่อนนะ
นิ่มๆ กับกับกับว้าวเลยตาน่ากิน
ถ้าไม่ร้อยเดี๋ยวก็ว่าไม่ร้อยละ
วัดโจไหมเปลี่ยนเลยเดี๋ยวก็โยน ให้น้องก็โจอิด ต้องเซาะขอบมันออกมาก่อนนะ นิดเนี่ยหน่อยหน่อยอ่าให้เพื่อนๆดูวิธีทำ เนาะ อ่า อ่าแล้วเดี๋ยวเขาจะโชว์สเต็ป วับนี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแล้วก็เปล่า นี่ขนมมดนะครับ
หมด
ข้างในมันเป็นไส้
ใส่ตัวเกี๊ยวกับ
อ่า
เปล่าทำมามัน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 เนียนเลยจะไหม
อ๋อ อ่านี่นมโบราณกันนะนะ
โบราณ
อ่านี่เสร็จแล้วไส้เปล่าไส้เปล่าโจแล้วลุง เออ นะ
ใช่มากนะเดี๋ยวหมดเดี๋ยว
<laughs> <laughs> ดูครับส่วนปีนี้ก็ได้ข่าวมาว่ามีสิบเรือพระสิบลำนะครับมาร่วมประเพณีในครั้งนี้นะครับ อันนี้ของวัดอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมไปดูก่อน อ่าสวยงามเชียวโอ้โหมือกองฮึกเหิมมาก ดูซิวัดอะไรเอ่ยวัดอะไรเอ่ย อ่า <laughs> อ๋อวัดปันนารามนะครับโอ้ไปแล้ว <laughs> นี่ โอ้ยวัดนี้คือคืนมากครับมี รถเครื่องเสียงนำขบวนฮึกเหิมมาก <laughs> เสียงนำขบวนสร้างสร้างความฮึกเหิม อ้าวอ้าว <laughs> เออ <laughs> อ้าวเอ้ <laughs> อ๋อของวัดปันนารามนะครับ ลำที่ห้านะครับโอ้ ขบวนนี้มีนายพรานมีมโนราโอ้สวยงามเลยทีเดียว <laughs> นี่มีนางมโนราด้วย เออ มโนราตัวน้อย วัดอะไรนี่ กวนปลาอ๋อโอเค กวนพระกวนพระเขาว่างั้น อ่า นี่หลวงพี่เคาะระฆังเองเลย <laughs> อ๋อเป็นเรือเป็นรูปหงส์เนาะมีปีกด้วย อ่ารับน้ำมนต์กันหน่อยครับเพื่อนๆ <laughs> เออสวยงามสวยงามนี่มีนัก น้องน้องมโนราน่ารักเชียวเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ ครับ วัดรอนใช่ไหมครับ <laughs> อ่า นี่นี่ วัดรอนเนี่ยวัดรอนวัดรอน นี่มีกอง มีแก๊งกองยาว นี่ดูโอ้โห อลังการงานสร้างมากโอ้โหเป็นพญานาคแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยหลายหัว โอ้ <laughs> นี่คนเดียวเลยเหรอโซโล่คนเดียวเลยเหรอ <laughs> นี่ของวัดลอนเนาะตกแต่งประดับโอ้โหลำใหญ่เลยนะสีสันสวยงามมากๆนะครับนี่ดูเด็กๆชอบเด็กๆชอบ มือไปจับแตะดอกบัวกันเล็กน้อยเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ หักนะครับ <laughs> อ้าวเรียบร้อยหักไปอีกสอง <laughs> อย่าไปแตะเรือเขานะเดี๋ยวหักนะ แก๊งนี้สู้ตายนะครับสู้ตาย อ่า อ่า โทษครับอ้าวใช่ อ่า สีผมคุณป้าเฟี้ยวฟ้าวมากผมสีแดงแป๊ดดูครับแก๊งนี้สนุกกันน่าดูเลยครับแก๊งกองยาว <laughs> มีคุณป้าคนโอ้ยผมสีแดงแป๊ดเลยเฟี้ยวฟ้าวมาก ตอนนี้ก็ลำที่หกแล้วนะเหลืออีกสี่ลำอ้าวลำที่เจ็ดมาแล้วครับของวัดควนโหมดนะครับ นี่ อ่า <laughs> ขออนุญาต อ่า นี่ของวัดควนโหมดนะครับมีนางรำโอ้โห ชาวบ้านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ นี่ ผมหลบทางให้เขาหน่อย นี่ เออไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาโอ้โหรำกันอย่างพร้อมเพรียงสวยงามมากครับ วัดควนโหมดนะครับ อ่า เอโลเอโลเลยอ๋อเป็นเรือพญานาคเหมือนกันนะครับวัดควนโหมดนะครับ อ๋อ ใจพวกมาไล่เลย <laughs> บังคับง่ายกันนี่ อ้าวดูทีมกลองกันหน่อยครับ โจลีไลโจลีไลเลยเออโว้โว้ แล้วก็ตามติดๆมาอีกสองขบวนครับอันนี้อบตฝาละมีเหรอนี่วัดอะไรอ่ะโอ้โหนี่ขบวนใหญ่เลยนะเนี่ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา อะไรเนี่ยขบวนที่เจ็ดขบวนที่แปดอ๋อนี่ของคนพระคนพระครับ นี่ ช้างอลังการนี่มีเชิญป้ายวัดควนพระนะ ชอบ โอเค โอ้โหนางรำจัดเต็ม สวยงามเลยทีเดียว <laughs> โอ้ โอ้ นี่ โอ้ขบวนยาวมากของคนพระนี่แล้วมี ช่อดอกไม้ อ๋อ โอ้ยขบวนยาวจริงๆชาวบ้านเยอะมากขบวนยาวมากๆ
รวยก็ได้
<laughs> หลากมาจากตรงไหนนี่ หลากมาจากตรงไหนขวนปลาด้วยนะ โอ้โห โอ้โห อันนี้วัดวัดอะไรเอ่ยวัดห้วยเนียงผมจำไม่ได้วัดที่แปดที่เก้าหรือเท่าไหร่แล้ว อ้าวโจทย์สเต็ปไปเร็ว โจทย์สเต็ปไปนะ <laughs> หมดแรงแล้ว ทีมกองจากวัดห้วยเนียง <laughs> ขบวนมาวัดโลจนารามเหรอปิงอาจเออนะ นางลำเสื้อขาว อ๋อวัด โลจนาราม โอเค อ้าว เออ นี่วัดนี้มาแปลกนะครับเป็นสีเขียวสะท้อนแสง อ๋อเป็นสีประจำวัดเขาหรือเปล่า วัดโลด วัดโลจนารามนะครับเพื่อนๆอ่าเรือพระก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับลุง อ้าวดูทีมกองกันหน่อย อ้าวโจสเต็ป นี่ <laughs> น่าจะ ครบทุกวัดแล้วนะครับเพื่อนๆสิเพราะเมื่อกี้มาพร้อมกันทีเดียว สามสี่ วัดเลยนะครับ คนเยอะมากๆใครมาขายของวันนี้โหรับทรัพย์ <laughs> นี่เป็นตู้แบบว่าเคลื่อนที่แล้วก็มีน้องเล่นเมโลดี้ โอ้ มีลำโพงส่วนตัว เออจริงๆของคนพระเขาจัดเต็มมากๆเลยเนาะ มีตั้งแต่รถแห่ที่เป็นรูปช้างมาตั้งแต่ข้างหน้าแล้วก็มีเป็นแบบว่า เหมือนเขาอกทะลุเปล่านะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอดูก่อนน่าจะใช่เป็นรถนำขบวนก่อนแล้วเป็นคนถือป้ายแล้วก็เป็นกองยาวนางรำโอ้ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยผมว่าน่าจะครบแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบแล้วสิบวัดข้างหลังอีกสามวัดเพื่อนมีจอดอยู่ตรงหน้าสถานีรถไฟเจ็ดแล้วก็ตามหลังมาอีกสามก็ เป็น สิบลำอ่ะ เนี่ย อ่า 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 เออ ก็มีน้องๆนะครับมาลำมโนราในนี่ลำกันไหมแต่เดี๋ยว กี่โมงอะ แต่เดี๋ยวเล่นแล้วใช่ไหม ปันปืนนี่นายพลาดปันปืนนี่หลายกว้างมั้งดิ อ๋อ จับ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  นายพลาดจับโนรา ครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นประเพณี ลากพระนะครับหรือว่าประเพณีชักพระใน อำเภอบางแก้วนะครับจังหวัดพัทลุงกิจกรรมเขาก็จะมีไปเกือบทั้งวันนะผมว่าน่าจะถึงบ่ายๆเย็นๆนะเนาะเรือก็จะจอดอยู่หน้าสถานีรถไฟบางแก้วให้ผู้คนมาถ่ายลงถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวส่วนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามพัทลุงพาชิมนะครับเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับส่วนวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ โอ้ เออเออเออ เออเออ โอ้ยแกล้งแรงแกล้งแรง โอ้ เออ เออ เออ